พี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ข้อยบ่ได้ไปไสมาไสดอก ข้อยติดตามแต่ข่าว ข่าวชายแดนเฮา
กำลังพลได้รับบาดเจ็บหนึ่งนาย
ข้อยก็ต้องติดตามข่าว เพราะว่าข้อยอยู่ชายแดน ข้อยถ้าเบิ่งเพิ่นสิให้อพยพตอนใด ไปจักใด ความสูญเสียก็เข้ามาเยือนไทยเฮาคือกันเนาะค่ะ ก็จักสิเฮ็ดจั่งใด การสู้รบ บ่มีผู้ใดอยากให้เกิด แต่มันก็เกิด ขอให้คนไทยเฮารวมเป็นหนึ่งใจเดียวกันก็พอค่ะพี่น้อง สู้ไปนำกันเนาะค่ะเนาะ ในสถานการณ์แบบนี้ เฮาต้องดูแลกัน ซ่อยเหลือกันพี่น้อง คนไทยเฮาอะบ่เคยทิ้งกัน บ่เคยทิ้งกัน สู้เป็นกำลังใจให้ตลอดล่ะค่ะ เฮาเป็นประชาชน เฮาก็คอยติดตามข่าว สิบ่ได้ไปไสมาไสพี่น้อง สิเบิ่งข่าวอยู่ซ่านนี่แหละ ช่างก็บ่ทันได้ซ่อมฮอดรถพู้น จอดระเนระนาดอยู่พู้น บ่แม่นเขาสิเอารถเตรียมอพยพเขาอยู่บ่หือ เบิ่งข่าวคราวบ้านเมืองอยู่จ้าพี่น้อง สถานการณ์บ่สู้ดีเนาะ กำลังเดือดรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ เลย เริ่มใช้อาวุธหนักแล้วค่ะพี่น้อง เริ่มใช้อาวุธหนักเนาะ เอาให้มันจบเลยเนาะค่ะ เอาให้มันจบในคราวนี้ ทหารไทยลั่นออกมาแล้วว่า จะขอจบภายใน 3 วัน ถ้าเฮ็ดได้ตามที่ว่ามันก็ดี สิบ่ได้ยืดเยื้อพี่น้อง มันสิบ่ได้ยืดเยื้อเนาะ ประชาชนก็สิได้ทำมาหากินแบบสบายๆ พี่น้อง ถ้ามันยืดเยื้อไปโดนไปหลาย เฮาก็สิกินหยังเนาะค่ะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้เทิงทหารไทยเฮา ปลอดภัยสุผู้สุคน แต่ก็ยังว่านั่นล่ะ ก็ยังมีการสูญเสียจนได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เป็นกำลังใจให้กันและกันค่ะพี่น้อง ผู้ตากข้าวก็ตากไป อีกจักหน่อยก็สิได้เก็บแล้วล่ะค่ะพี่น้อง ฟ้าวเคลียร์ใส่แดดใส่นายข้าว พวกยายรัตนี่ก็อยู่เขตชายแดนคือกัน ก็ฟังเพิ่นประกาศแล้วล่ะค่ะพี่น้อง เพิ่นให้เตรียมความพร้อมเนาะค่ะเนาะ เฮาก็ต้องเตรียมของไว้ล่ะค่ะพี่น้อง เตรียมสิ่งสำคัญ เสื้อผ้าอาภรณ์เฮา เฮามีของสำคัญอีหยังแหน่ เฮาก็เก็บไปให้มันเบิดค่ะพี่น้อง อย่าลืมทะเบียนบอกทะเบียนบ้าน เอกสารอีหยังเฮาก็ซ่ามที่สำคัญเนาะ เตรียมไว้พี่น้อง เผื่อมันสิหลงสิลืม ถ้าเวลาคับขันมาอีหลี เฮาบ่ได้หยังเด้ค่ะพี่น้อง นี่แหละเพิ่นถึงเตือนเฮา เตือนบอกว่าให้เก็บสัมภาระที่สำคัญไปด้วย นอกจากเสื้อผ้า ที่นงที่นอนเฮา ที่นอนเฮาก็ต้องเอาไปเด้อค่ะ ถ้าเฮาไปอยู่ในศูนย์อพยพ เพิ่นก็บ่ได้มีที่นอนให้เฮาเด้ เพิ่นมีแนวอยากแนวกินให้อยู่ แต่ เสื้อผ้าหน้าแพร ผ้าที่นอนหมอนมุ้ง เฮาก็ต้องเตรียมไปค่ะพี่น้อง เฮาก็ต้องเตรียมไปเนาะค่ะเนาะ ซอยกันพี่น้อง ซอยกัน ซอยเบิ่งซอยแยง ซอยดูแลกันไป เอาเบิ่งอันดอกไม้ดอกไหลไปนำ เบิ่งธรรมชาติไปนำค่ะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้สุผู้สุคน สู้ๆ ไปนำกัน ขอให้จบได้ภายใน 3 วันเนาะค่ะเนาะ เป็นกำลังใจให้พี่น้องสุผู้สุคนเขตชายแดนเฮาจ้า สู้ๆ ค่ะ